ใช้ภาษา
ไม่จำเป็นกูไม่จำเป็นต้องคุยกับไอ้พรรคพวกฆาตกรดีๆคำพูดดีๆเนี่ยคือกูคุยกับคนดีๆทำไมกูต้องคุยกับมึงอย่างนี้ทำไมกูต้องคุยกับมึงเพราะ
อย่างนั้น เน่าตรงไหน
เหม็นเนี่ยกินปลาก็เหม็น
เหม็นเหรอ
เออ
แล้วของคุณเหม็นไหม
อ่ะดมดูก็ได้เหี้ย
นี่
พอ อนุทินอยู่ไหน
เข้าไปตั้งนานแล้ว
โอเคแล้วก็เนี่ยคันนี้ของภูมิใจไทยอ่ะ
ไหนอะ ไหนอะ
เอาเป็นคนของภูมิใจไทยไม่ใช่เหรอ
เอาแล้ว
แล้ว
คนของ ประเทศไทย อะไรนะครับ นั่นคืออะไรครับ
เป็นคนของประเทศไทย
แล้วคุณใช่คนไทย
เป็นพรรคอันดับหนึ่งปะเขาเรื่องมาปะ ก็ไม่ใช่
อะไรนะ อะไรครับ เดี๋ยวเวลาก็หลบไปสิ
ประชาชนจำไว้เลยนะคะ
ตามไม่ทันนี้
อะไรจะทำอะไรเขา
ผมทำอะไรคุณ